ดวงดาวจารุจินดาเห็นไหมล่ะอุ๊ย
ใช่ คุณป้าดวงดาวจารุจินดาสวัสดีนะครับคุณป้าเข้ามาแอบดูผมใช่ไหม
นักแสดงในตำนานเนาะทำไมเราจะจำไม่ได้ เข้าไป
ป้าดวงดาวว่าหล่อมากป้าผมทำตรงนี้ได้ป้า
ก็ได้นะ
ร้านสาวป้าจะจมไหมผมบอกว่าเห็นผมโชคเอียงอีกสินะ วันนี้ละครฉายไหมนี่วันนี้ละครละคร on air ป้า มื้อนี้ละคร on air พี่น้องเขาบอกกล่าวว่าแห้ง
วันนี้วันอาทิตย์
โอ้มันอ๋อเขา on air จันทร์ถึงพุธเหรอ
ไม่รู้
เอา เอาไปเอาใส่มุกมาอยู่ในกระเป๋าฉันน่ะ
พูดเหมือนรู้ ไอ้ใส่
ที่เนี่ยไปยุดยุดเนี่ยยุดโจกเข้าไปเรื่อยๆมันสีเลือดได้ล่ะ
ช่องไหนหรอ
เออกลางสุด ไม่ค่ะพรุ่งนี้ป้าดวงดาวฝากความคิดถึงถึงทุกคนในบ้านของป้าด้วยนะป้าน่ะป้าน่ะกินป้าน่ะกินอาหารแต่ละอย่างอ่ะผมบอกเลยว่า ผมเห็นแล้วผมจะกินตามป้าป้าเป็นคนที่กินแป้งน้อย อืม ป้าเป็นคนกินแป้งน้อยแต่จริงๆแล้ว ป้าอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วขับรถก็เก่ง ผมจะเอา ป้าเป็นตัวอย่างในการทานอาหาร <laughs> กินกินจืดกินสุขภาพจะได้อายุยืนยาว เป็นดาราคนเดียวที่โอ้โหแข็งแรงแล้วอายุยาวมากก็ทุกวันนี้เป็นดาราที่แบบว่า ทุกคนต้องรู้จัก ภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้บอกเลยว่าคนนี้คนดูห้าพันคนตอนนี้ มีใครบ้างไม่ไม่รู้จักป้าดวงดาวพี่น้อง ป้าแกจะมาในในในละครเรื่องอะไรที่เป็นที่เป็นถ้วยชากาแฟน่ะ อืม
ก็จะเป็นสาวน้อยในตะเกียงแก้ว
พี่บวยสวัสดีครับพี่บวยน่ารักจังพี่บวยกดกดแชร์ให้น้องหน่อย พี่บวยกดหัวใจให้หน่อยได้ไหม พี่บวยขอหัวใจหน่อยได้ไหม ผมเกาหลีไหมนี่ พี่บวยจะโหวตผมไหมพี่บวยจะเชียร์ผมไหม พี่จะเชียร์ผมให้กับทุกคนไหม
เอามานี่หมดเลยเอามานี่หมดมาวาง
อืม
จิ๊บมาวางในนี้เลยจะได้
อืม คือหนวดแมงสาบไทยบอยพนายัง อ่า
อีบลาอะไรใหม่ๆนะ
นี่ เขาเป็นอย่างนี้โอ้ย ขนาดป้าดวงดาวยังโชว์ว่าผมหล่อเลยคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนตอนนี้เขาว่าหล่อจะมาแมงสาบอะไร
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนทำตามเชื่อฉันไหม
มี
พรุ่งนี้อีกสองสามวันจะมีคนทำตามทรงนี้แหละทรงขาแมงสาบนี่แหละ
มี แมงสาบมันเป็นขา ไม่ใช่ขาแบบนี้ ก็ทำทำก่อนถึงจะดีไม่ดีก็ทำก่อนจะได้แบบเป็นผู้นำแฟชั่น
ใช่
ได้ไหมครับเชียร์ดีครับพ่อนพนะ
เราก็ต้องมีอะไรใหม่ๆเสิร์ฟบ้าง
คือเดี๋ยวคือผู้ยิ่งคือบ่คือผู้ใต้ อะไรนี่ อย่าลืมกดหัวใจอย่าลืมกด ขอจอขอใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อปีกแมงดา
ว้าย
พี่ แมงดาอร่อยนะผมชอบกินแมงดามันหอมตำแจ่วแมงดา ยูยูอ่ะ อะไรนี่ ติดอะไรนี่
จะเกิดภาคไหน
ติดแก้มบ่อย่างเซวะ
ไทยด้วยกัน
บอยพี่ผู้มาก่อนกลางปอยหวาน อ๋อติดแกรมมากบอสชอบแบบนี้ จริงๆผมเป็นคนติดแกรมมากกว่านี้อีก
ไม่ตอนตอนนี้ผมยาวไง
แต่เป็นจะเป็นส่วนมากจะเป็นแกรมมี่ไผ่พงศธรไมค์พิรมพร
แกมีโก
มองเพลินเลยค่ะได้พี่อ่ะผมให้ดูดูใกล้ๆรายละเอียดผมวันนี้ reference เมื่อคืนนี้โอ๊ยจะทำเนี่ยมันจะเร็ว โอ้
เป็นยังไงอ๋อมันเจอจริงๆ
เนาะ เสียงมากบอลูเปิดว่างมากลงเสียงมันเขาบอ
โหลดเสียง
เสียงมันเข้าไหมจ๊ะ
ได้
เสียงมันเข้าไหมจ๊ะเขา แม่ดาวมาเห็นแล้วครับ แม่ดวงดาว
เชื้อสายประเพณี
บอสวันนี้แสดงที่ไหนวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์ ผมอยู่วันหนึ่งอ่ะ สามอำเภอไม่ต้องแปลกใจว่าวันหนึ่งผมอยู่บ้างผมอยู่ทุกที่ในเมืองไทยที่ที่แบบว่า มีงานของผมผมไปทุกที่อยู่แล้ว ไลฟ์สไตล์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือไปทุกที่ทุกแห่งหนภูเขาเรา กอก็คือหมุนเข้าไปหมุน ที่ไหนจ้างคือไปที่นั่น นะครับ ใส่ไข่มุกด้วยพนะโอ้ยอยากให้ใส่ไข่มุกถอด มันจะเปลี่ยนเอาจอมอ เก็บฟางหนูหน่อยบอส
เอานี่ ฟังผมคือ
ไม่รู้
เส้นผมกัน
วันนี้ บอกเลยว่าแต่งตัวเขียมขนาดนี้ เอานี้ก่อนเดี๋ยวให้ดูมาเดี๋ยววันนี้ให้ทายว่ามาเดี๋ยวจะมาลุคไหนอ่ะเดี๋ยวเพิ่ง คนทีมงานบอสบิ๊กจะมาในลุคอะไรวันนี้ ผมให้ทายก่อน ดูจากการแต่งตัวของผมก่อนว่าเขาจะมาในโทนอะไร เออ
ธีมอะไรวันนี้
และใครบ้างที่จะเข้าไลฟ์กับเพื่อน
วันนี้มีแขกรับเชิญด้วย
ใช่เป็นนักร้อง
มาจากอิตาเลีย
คนที่กำลังมีประเด็นอยู่ตอนนี้ เขาเคยประกวดเวทีนางงามมาก่อนด้วย ผมให้ทายว่าใคร มาเดี๋ยวต้องเป็นลุคผู้ชายแท้ๆ
โอ๊ยผู้ใดเมน
เห็นไหมเขาเริ่มรู้แล้วเขาเริ่มรู้เขารู้ได้ไงใครเป็นคนพูดใครเป็นคนปล่อยข่าว
ไม่รู้ฉัน วันนี้ฉันเรียบร้อยทุกมากไม่เคยเรียบร้อยขนาดนี้มาก่อน
ผมให้ทายว่าคนรอบข้างคอสตูมผมนี้จะมาในลุคอะไรกันบ้าง แต่ก่อนจะให้ดู หกพัน คนก่อน หกพัน คนก่อนแล้วก็ขอหัวใจรัวๆหกพันคนก่อนตอนนี้
ขอหัวใจค่ะ repost ให้หน่อยจ้า
อืม อ่ะโอเคชายแท้งั้นเดี๋ยวจะให้ดูแค่มือก่อน เอาแค่มือก่อนนะ ทำปาร์ตมือของเขา reference คือวันนี้เราไม่ได้มาขายข้าวหมูข้าวขาหมูนะ วันนี้ไม่ได้ขายข้าวขาหมูอย่าเห็นมือแล้วนึกถึงข้าวขาหมูนะไม่เอา
กินจุบจิบกินจุบจิบกินจุบกินจิบ
ปาร์ตบอกกินจิ๊บอะไรเนี่ยกินไรบะมือแล้วนะ
จิบตื้อตื้อตื้อกินไรตัวอย่างมือขึ้นอ่ะล่ะสู
ปาร์ต
เขากล้องสองกล้องแล้วก็ตีหน่อยอีก
เอาขามาถอนร้องเข้ามาร้องร้องเพลงนะร้องเพลงของตัวเองเลยนะ
อุ้ยฉันอยากเปิดเพลง
ร้องเองเลยร้องเองเลย
ร้องได้แล้วนะ อ๋อเพลงเพลงภาษาเหรอ
อืม
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน
เดี๋ยวนะ ตอนไขว่คว้านึกถึงนึกหนังเรื่องนึงเลย หนังผีปอบ
บอกอันเคยเคยเปิดใน